บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สุผู้สุขคนครับผม ก็คิดมาตามแนวทาง ปู่ขอนแก่นงวดวันที่16กรกฎาคม2568งวดวันที่1หันเข่าตะเลขวิ่งพี่น้องจับคู่บ่เข้า6กับ3ปูเน้น6กับเข่าเข้า6เข่าตัวเน้นอยู่พี่น้อง สายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง แต่ว่าจับคู่ตีเป็นเสียดายบ่พี่น้อง36กันว่า เลขมันออก46เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนล่างก็ออก91อันนี้เป็น16ซะ ผิดเนาะพี่น้องเนาะผิดทั้งบนทั้งล่างเลยแต่เสียดาย ปู่ขอนแก่น เอาเฮามาตามกันต่อพี่น้อง มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันว่าจะได้ตัวใด ปู่ขอนแก่นเข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้า6อยู่ มาดูกัน16งวดวันที่16กรกฎาคม อันนี้คือรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ คือปู่ขอนแก่นบ่มีลาวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งวันที่เอา16เด้อ วิ่ง ปู่ให้เป็นบนล่างเก่าเด้อพี่น้องเด้อปู่บ่แยก เลขบ่หลายคู่หลายหางนะ2 2กับ8ปูเน้น2เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นเด้อ สายวิ่งสายแล่นเฮาอย่าลืมอย่าพลาด งวดที่แล้วปูเน้น6ก็เข้า6เด้ เข้าตัวเน้น งวดนี้ เน้น2รอง8เด่น2รอง8 42 62 72ถ้าพี่น้องมัก82ก็จัดได้เด้อ81 84 84มายากเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นมาโดนละ84 84 48นี่มายาก บ่มาโดนละ85 หกคู่คือเก่าพี่น้องหกคู่หกหางคือเก่า ส่วนเลขสามตัว สองคู่ 3 6 2 7 8 5อันนี้คือเลขสามตัวนะพี่น้องเด้อสองคู่สองหาง ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ส่วนตัวเน้นปู่เน้นให้ 42 แล้วก็ 72 ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นตัวเด่น ปู่เน้นให้สองคู่สองหาง พี่น้องเฮาก็ระวัง 62 นั่นล่ะ 62 นี่ มันมา 46 แล้วก็ มันบ่แน่ที่อาจสิมา 62 ก็ได้ อ่ะ แคปหน้าจอครับผม 16 กรกฎาคม 2568 ปู่ขอนแก่น บนล่างวิ่ง 2 กับ 8 เน้นที่ 2 42 62 72 81 84 85 ปู่เน้น 42 72 ถ้าพี่น้องเฮามักเลขคู่คู่นี่ก็คือ 42 กับ 62 เด้อพี่น้อง เลขคู่ ถ้ามักคู่คีกนี่ก็คือ 7 กับ 2 คู่กับคีกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเน้น ส่วนเลขสามตัวนี่ 362 785 เด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวสองคู่สองหาง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นหลายๆ ครับผม เอา โชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม